คลองส่งน้ำนะครับ ที่เคยมาเลาะๆตีดูนะครับ แต่วันนี้จะเอา Hunter New Ghost Tail นะครับ นี่ครับมาตีดูมันดี หมายที่สวยครับ น่ามีตัวมากครับเดี๋ยวลองย้ำยัดสองไม้นะมีตัวกัดแน่นอน วิ่งกระโดดมาใส่เลย บอกแล้วครับหมายสวยๆมันน่ามีตัวครับนี่ครับ Hunter New Ghost Tail ครับ หมายปลาช่อนคลองนะครับ ฝากด้วยนะครับฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ Hunter New Ghost Tail ครับ หมายก็จะเป็นหมายคลองครับมันจะมีหญ้ามีขี้แดดอยู่ครับ ตีลากลากลากมามีตัววิ่งมากัดแน่นอนครับ Hunter New Ghost Tail ครับกับสาย PE 2โคนอตพัทนะครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ